สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับ คุยเรื่องเกี่ยวกับ OBD2 คืออะไรนะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องติดเกจวัด OBD2 กับรถยนต์นะครับ มันช่วยเตือนอะไรเราบ้าง ให้ประโยชน์อะไรเราบ้าง ในการติดเกจวัดระบบ โอ บี ดี กับรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือรู้ว่ารถยนต์เนี่ยมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ความผิดปกติในการทำงานของรถยนต์ว่าคืออะไรนะครับ แต่มักจะเห็นมีไฟกระพริบหรือรูปไฟ engine สีเหลืองๆนะครับ ปรากฏขึ้นที่หน้าปัดของรถนะครับ สิ่งนี้นะครับก็คือที่เขาเรียกกันว่าการแจ้งเตือนของ OBD2 ครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับระบบแจ้งเตือนของ OBD2 คืออะไรนะครับ มารู้จักก่อนนะครับว่า OBD2 เนี่ยคืออะไรนะครับ ตัวย่อของมันนะครับก็คือ Onboard Diagnostic นะครับ เป็นพอร์ตที่สามารถนะครับตรวจสอบนะครับระบบการทำงานภายในของรถยนต์นะครับ พร้อมทั้งแจ้งเตือนเมื่อพบถึงความผิดปกตินะครับ ของรถยนต์ให้เจ้าของรถทราบในทันทีนะครับ ซึ่งวิเคราะห์ข้อมูลของรถนะครับ และการแจ้งเตือนแบบ OBD2 นะครับ ถือเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตรถทุกรายนะครับ จะต้องปฏิบัติตามนะครับ มีให้ในรถยนต์ทุกคันนะครับ ย้ำว่าทุกคันที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ขึ้นมาจะเป็นพอร์ต OBD2 นะครับ ถ้าลึกกว่านั้นก็จะเป็นเรียกว่าพอร์ต OBD วัน นะครับ พอร์ต OBD วัน นะครับ คือการแจ้งเตือนของรถในอดีตที่ผ่านมาครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ พอปี สองพันหนึ่ง ขึ้นมานะครับ ก็คือรถจะถูกเปลี่ยนเป็นพอร์ต OBD2 นะครับ คือระบบการแจ้งเตือนที่ให้กับรถในปัจจุบันเนี่ย ก็คือจะมีการพัฒนาที่ล้ำสมัยขึ้นนะครับ สอดคล้องต่อการใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ระบบของพอร์ต OBD2 นะครับ จะตรวจสอบความผิดพลาดนะครับของรถยนต์และแจ้งเตือนให้เจ้าของรถทราบถึงสาเหตุความผิดปกตินั้นว่าเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งนะครับพอร์ต OBD2 นะครับ เป็นระบบการวิเคราะห์การทำงานของรถยนต์นะครับ และแจ้งเตือนถึงสาเหตุว่าความผิดปกติเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอร์ต OBD2 ก็คือพอร์ตที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มีการใช้งานที่ล้ำสมัยนะครับ ครอบคลุมยิ่งขึ้น สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานของรถได้ในเชิงลึกนะครับ ปัจจุบันรถทุกคันจะมีระบบพอร์ต OBD2 ทุกคันนะครับ เป็นข้อปฏิบัติร่วมกันนะครับของผู้ผลิตรถนะครับ ซึ่งนะครับตำแหน่งของพอร์ต OBD2 ของรถยนต์แต่ละคันจะอยู่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งอยู่กับรุ่นรถและยี่ห้อรถนั้นๆนะครับ ว่าจะวางตำแหน่งของพอร์ต OBD2 ไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หรือขวาหรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ ของเรือนคอนโซลใต้พวงมาลัยนะครับของรถนะครับ บริเวณที่นั่งของคนขับนะครับ หากไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามนะครับ ข้อมูลจากศูนย์บริการที่เราใช้รถได้นะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ ส่วนเกจ OBD2 นะครับ ก็จะมี วางขายในท้องตลาดหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ วันนี้เราก็จะเอามาให้ดูนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ที เอส นะครับ Racing นะครับ ที เอส เก้า นะครับ ที เอส Number one นะครับ ที เอส ศูนย์ นะครับ Luffy Thailand นะครับ เป็น Luffy เอ็กซ์ เอฟ เมนูภาษาไทย แล้วก็ Luffy เอ็กซ์ เอฟ นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆแบรนด์นะครับ ที่วางขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าพอร์ต OBD2 ของรถจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ พอร์ต OBD2 ของรถนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะอยู่บริเวณนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือตรงกลางก็ได้นะครับ บริเวณใต้คอนโซล ใต้พวงมาลัยของรถฝั่งอ่าของที่นั่งคนขับนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ มีรูด้านบน แปด รูนะครับ รูด้านล่าง แปด รูแบบนี้ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่รถนะครับ ส่วนปลั๊กนะครับของเกจ OBD2 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่า ของปลั๊ก OBD2 ของเกจวัดจะเป็นเข็มนะครับ ด้านบน แปด เข็มนะครับ ด้านล่าง แปด เข็มนะครับ ก็จะมาสัมพันธ์กันกับปลั๊ก โอ บี ดี นะครับ ของรถที่เป็นตัวเมียแล้วกันนะครับ ที่เป็นรูแบบนี้ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับ เราก็เอาปลั๊กนะครับ ของเกจวัด OBD2 ตัวนี้นะครับ เข้าไปเสียบนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าที่พอร์ต OBD ของรถ ก็คือมันจะตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่านะครับ เกจวัดจะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ที่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านพอร์ต OBD2 ของรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับ ของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อออกมาไม่เหมือนกันนะครับ จะวัดค่าได้ไม่เท่ากันนะครับ อย่างตัวนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ ก็คือตัว water temp ตรงนี้นะครับ ก็คือค่าความร้อนของหม้อน้ำนั่นเองนะครับ ค่าหม้อน้ำมันแจ้งเตือนอะไร ก็คือบอกเราให้ละเอียดขึ้นครับ ว่าตอนนี้ความร้อนของหม้อน้ำเราอยู่ที่กี่องศาเซลเซียสนะครับ อย่างตรงตัวอย่างตัวนี้ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเห็นไหมครับ มันบอกละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟตัดต่อท่อน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนั้นยังบอกความเร็วนะครับ บอกวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ บอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ และบอกค่าต่างๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ อันนี้คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็จะอยู่มุมขวาเนี่ยนะครับ มุมขวาตรงนี้นะครับ มันก็สามารถถ้ารถวิ่งมันก็จะสามารถที่จะบอกค่าวัดรอบเครื่องยนต์แบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือสามารถบอกค่าต่างๆของเนี่ยแบบนี้นะครับ ค่าวัดรอบนะครับ ก็สามารถเตือนได้นะครับ อ่า จะมีเสียงเตือนอย่างนี้นะครับ ถ้าวัดรอบถึงนะครับ อ่า เมื่อความเร็วถึงก็สามารถเตือนความเร็วได้ ความเร็วก็จะอยู่ในในช่องนี้ที่เป็นคำว่า speed นะครับ เห็นไหมครับ ความเร็วก็จะขึ้นตามความเป็นจริง เมื่อถึงค่าเตือนก็จะเตือนบอกเราให้เราผ่อนคันเร่งนะครับ เพื่อขับรถให้ปลอดภัยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เมื่ออุณหภูมิน้ำนะครับ ถึงนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราตั้งความร้อนไว้เท่าไหร่นะครับ เมื่อเกิดน้ำรั่วนะครับ หรือว่าพัดลมไม่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับระบบน้ำของรถ ตัว OBD ตัวนี้นะครับ หรือตัวเกจวัดเนี่ย ก็จะเตือนบอกเรานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าค่าปกติมันจะไม่เตือนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อถึงค่าเตือนแล้วก็คือรถต้องมีอะไรที่ผิดปกตินะครับ ก็จะเตือนเราแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะจอดรถนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับของเราเกิดปัญหาณขณะนั้นนะครับ ตัวนี้นะ จากนั้นนะครับตัวเกจยังสามารถที่จะสแกนโค้ดและลบโค้ดนะครับ กรณีมีไฟ Engine นะครับที่เรือนไมล์ของรถนะครับ เราสามารถที่จะไปใช้ตัวเกจ โอ บี ดี ตรงนี้แหละครับ สแกนโค้ดนะครับ เพื่ออ่านค่าโค้ด เพื่อให้เรานำโค้ดตัวนั้นนะครับ ไปวิเคราะห์นะครับ เพื่อนำไปซ่อมได้ถูกจุดนะครับ อ่าแล้วก็ยังสามารถที่จะลบโค้ดเบื้องต้นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเกจ โอ บี ดี จึงมีความสำคัญนะครับสำหรับรถนะครับ ที่เป็นรถใหม่นะครับ และรถที่มีการใช้งานมานานก็ติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของเกจวัดนะครับ ที่จะบอกค่าเตือนต่างๆนะครับ ให้เราทราบก่อนที่รถจะเกิดปัญหานะครับ และทำให้เรานะครับเสียเงินค่าซ่อมรถบำรุงรักษารถเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อเรามีเกจวัด โอ บี ดี ทู ตัวนี้นะครับ มันอ่านค่าจากกล่อง อี ซี ยู ของรถ โดยการเสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต โอ บี ดี นะครับ ที่เราดูไปตั้งแต่คลิปต้นๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราควรมีติดรถไว้นะครับ เกจวัดตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ แค่เสียบปลั๊กของเกจวัดเข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถนะครับ เราก็สามารถดูค่าต่างๆ จากกล่อง อี ซี ยู ของรถได้เลย ทั้งความเร็ว วัดรอบ อุณหภูมิหม้อน้ำ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และค่าอื่นๆอีกนะครับ แล้วแต่รถรุ่นนั้นว่ามีเซ็นเซอร์ที่อ่านค่าอะไรได้บ้างนะครับ แนะนำเลยนะครับ ควรมีติดรถไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ